สวัสดีครับแฟนๆทั้งหลายพี่น้องที่คอยติดตามทางช่อง YouTube ของถวิล ภูศรีนะครับทางช่องถวิล ภูศรีนะครับเด้อ จังไดก็ ฝากติดตาม ไปตลอดคลิปนี้ก็ผมก็ได้ นำพาพี่น้องมาชมอีกครั้งหนึ่งเนาะของ พ่อจตุพล ทางขุนหาญเนาะครับเนาะ เป็นดอกบางแอว ต้นหนากะกลางป่าเป็นเครื่อง140 โคเดโก140นะครับเนาะไถปลาหญ้าเนาะครับเนาะพี่น้องจะได้เบิ่งไถปลาหญ้ามันหกหลายพี่น้องหกแห้งเลย สูงท่วมรถพลญา พี่น้องได้เบิ่งว่าเขาไถ เป็นดินทรายมันจะไถยากนะหญ้าหลายแล้วมันจะบ่ค่อยปีนนะพี่น้องแล้วมันดันบ่ออก แต่ว่าก็ไถได้นะครับพี่น้องไถรู้สึกว่าโอเคเลย ยังไงก็ฝาก ให้พี่น้องเลยเป็นทางเลือกอีกด้านหนึ่งช่องดีมีสาระ ให้พี่น้องเลยพิจารณา ในทาง รถไถดัดแปลงของค่ายถวิล ภูศรีช่องถวิล ภูศรีนะครับเด้อทาง YouTube ก็ติดตามเลยนะ ด้วย กันน้ำแน่มันเป็นช่องของ YouTube ของทางช่องของ ถวิล ภูศรีแล้วก็ Facebook กับถวิล ภูศรีนะครับเด้อ ยังไงก็อยากเบิ้งหลายๆก็ เข้าไปเบิ้งในช่องถวิล ภูศรี ท่านนี้ก็มีกำหนดนัดหมายวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ตรงจตุพลงามแพง ทางอำเภอขุนหาญนะพี่น้องเนาะ เครื่องตัวนี้ก็ เครื่อง114แรงนะพี่น้องเนาะเครื่องใหม่เลยไถดีนะพี่น้องเนาะนี่หกมันหกคักโคตร นะพี่น้องเนี่ยเบิ่ง หกหลาย หก ท่วมรถเนาะครับหญ้าเนาะ หญ้าในท่วมรถเลย แต่ไถหน้าเฮานี่ ไถดีไถได้แท้แน่นอน100%เลยพี่น้อง สำหรับ คลิปต่อไปกับทาง แฟนๆทางเชียงรายเพิ่นก็โทรเข้ามาเนาะครับเนาะ โทรเข้ามาเบิ่งโทรเข้ามาจองให้เพิ่นได้ไปเบิ่งจักหน่อยก็สิได้รายงานให้เพิ่นทราบว่ารถ ค่ายเฮาก็ได้ส่งทั่วไปเช่นเดียวกัน จังไดพี่น้องก็ เป็นกำลังใจ ช่วยเชียร์ช่วย อุดหนุน มันหกโพดพี่น้องเด้อหญ้าหลายแห้ง พี่น้องเด้อเบิ่งมันไถยากพี่น้องไถยากอีหลีหญ้ามันสูงกว่ารถแล้ว พี่น้องก็สิได้เห็น หญ้ามันบ่ขาดมันเหนียว หญ้ามันหกโพดพี่น้องหกแห้ง หม่องไถก็บ่ค่อยมีเนาะแต่หม่องยากๆเอาหม่องยากๆจังซี่ล่ะจะได้ฮู้ว่ามันไถได้ ทั้งหกทั้งหญ้าเกี้ยพี่น้องมันไถยากคักอีหลี มันเป็นหน้าเนาะเป็นโน่นไห้ ดินก็แข็งแล้ว ตูดไปซื่อๆมันบ่ปีนให้หญ้าหลายมันเป็นเกี้ย หญ้าเครือเยอะอ้าวจะได้คลิปนี้ก็คงสิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ